ฮีโร่ใหม่สจวตเป็นยังไงไปทำความรู้จักกันค่ะ ก็เรียกว่าฮีโร่ใหม่ก็ไม่แปลก เพราะว่าโมเดลและ skill บางส่วนโดนเปลี่ยนไป อย่างแรกที่ปรับเลยการไม่ใช้ mana skill ติดตัวการโจมตีใส่ศัตรูจะเพิ่มพลังงานสูงสุด 5 stack skill 1โดนศัตรูจะได้รับ 2 stack skill 3โดนศัตรูจะได้รับ 3 stack เมื่อ stack เต็ม skill 1จะทำการรี cooldown ในทันที skill 1จะทำการยิงและสร้างความเสียหายหากครบ 5 stack จะทำการยิงได้ทันที ไม่ต้องชาร์จจะเห็นได้จากเมื่อครบ 5 stack นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเมื่อเราใช้ skill 1 skill ไม่ชาร์จสามารถยิงได้ทันที skill 2 เมื่อกดใช้จะป้องกันความเสียหายกายภาพและวิ่งไวขึ้น 2 วินาที สังเกตได้จากรอบตัวเรามีสีแดงหากเราใช้ skill 2 skill 3 กระโดดแปะและถอยหลังทำให้ศัตรูมึนงงและ slow เป็นเวลา 1.5 วินาที หลังจากนั้น 5 วินาทีจะทำการระเบิด หาก stack ครบ 4 จะทำการระเบิดในทันที การโจมตีปกติและ skill 1 จะทำให้ระเบิดเร็วขึ้น 1-2 stack เมื่อกดแปะระเบิดจะได้รับความเร็วโจมตีเป็นเวลา 4 วินาทีเดี๋ยวจะงงสรุปง่ายๆ ก็คือ หลังจาก 5 วินาทีมันจะระเบิด แต่ถ้าว่าถ้าเราสร้าง stack ไว้ที่ศัตรูเยอะๆนะประมาณ 4 stack แล้วระเบิดมันจะแรงกว่าที่ปล่อยให้มันระเบิดเอง ประมาณนี้ค่ะไม่งงนะ ตัวหญิงเองก็การันตีได้เลยว่าโจ๊ก patch ใหม่มันจะดีกว่า patch เดิมบอกเลยว่ามันจะซอยรัวๆแล้วก็ใช้ skill ได้รัวๆกันเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่ารำคาญอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้นะแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้จ้า